สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะยืนอยู่กับเอมมี่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ที่สำนักงานใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะนะคะ และเหมือนเดิมเลยวันนี้จะเจอกันกับน้องเอมมี่นะคะเอมมี่อัปเดตเป็นรถนะคะครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง วันนี้นะคะพามาอัปเดตสต็อกรถ เจ็ด ที่นั่งกันค่ะนะคะที่บริษัทเพชรยนต์ มี Toyota Fortuner นะคะมี Mu X มากมายเลยราคาเริ่มต้นอยู่ เจ็ดแสน กว่าเท่านั้นเองสำหรับใครนะคะที่กำลังเล็งหาตามหารถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะอยากนำรถเก่ามาแลกรถใหม่นะคะมาได้เลยที่เพชรยนต์ค่ะนะคะบอกเลยว่าเรารับซื้อรถนะคะรับเทิร์นรถราคาสูงนะคะสำหรับลูกค้าที่มาซื้อรถกับเราเท่านั้นนะคะ บอกเลยแต่ละคัน ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะแล้วฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนเพียงเดือนละ หมื่นกว่าบาทนะคะตามรุ่นตามสเปครถที่ลูกค้าอยากได้อย่างสองคันแรกนี่ Legender ค่ะนะคะมีทั้งตัวขับสองและก็ตัวขับสี่ อยากได้สเปคไหนนะคะก็ จัดกันได้เลยนะคะแล้วคันนี้นี่พี่ดู ไมล์แค่ หมื่นเก้าพัน นะคะคันนี้เลขไมล์ใช้งาน หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโล ราคา หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาท ได้ไมล์น้อยค่ะคันนี้ ได้ไมล์น้อยเลยนะคะรถมือเดียวป้ายแดงไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะคะเป็นตัว Legender นะ สองจุดสี่ Legender ขับสองนะคะได้กล้องสามร้อยหกสิบองศารอบคันและเรียบร้อย สภาพตัวรถบอกเลยว่าสวยมากๆนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำเป็นรถมือเดียวป้ายแดงเจ้าของเดิมนะคะผ่อนไม่ไหวก็ตกเป็นมือสองและเรียบร้อยตอนนี้หรือใครได้ตัวขับสี่ไหมเอ่ยคันนี้ขับสี่ค่ะ Toyota Fortuner สองจุดสี่ Sigma โฟร์ ตัว Legender ตัวขับสี่ สวยงามไม่แพ้กันนะคะคันนี้ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสน บาทคันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะคันแรกปี ยี่สิบเอ็ด คันนี้ปี ยี่สิบ ใครสนใจก็จัดได้เลยฟรีดาวน์ได้เลยค่ะดอกเบี้ย สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกอาชีพนะคะไม่มีเครดิตก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษเลยสำหรับลูกค้าที่อาชีพชัดเจนนะคะหรือจะเป็นตัว Leader ไหมเอ่ยคันนี้ สองจุดสี่ Leader นะคะเป็น Fortuner สองจุดสี่ อ่ะตัวอ่า ปี ยี่สิบสอง ค่ะราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สองจุดสี่ วี ตัว Minor Change สีขาว นะคะไม่แสนโลเท่านั้นคันนี้เพื่อใครหาอยู่ หรืองบต่ำกว่านี้ลงมาอีกค่ะคันนี้เลย Toyota Fortuner สองจุดสี่ นะคะตัวขับสองปี สิบแปด แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะคะดอกเบี้ย สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นเหมือนกันนะทุกอาชีพทุกเครดิตเลยขอแค่ลูกค้าประวัติเครดิตปกติไม่แบ็คลิสต์ไม่บูโรก็พอนะคะฟรีดาวน์ได้เลยผ่อน หนึ่งหมื่นสี่พัน เท่านั้นเองนำรถครอบครัวจุดที่นั่งไปใช้งานได้เลยรายได้เพียงแค่ สองหมื่นแปดพัน บาทขึ้นไปก็จัดได้เลยคันนี้นะคะ หรือใครสนใจเป็นตัว Legender ไหมคะคันนี้นะสีดำ สองจุดสี่ Legender ขับสอง รถปี สองพันยี่สิบสอง นะคันนี้ราคา หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาท หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทค่ะคุณพี่ค่ะคันนี้ได้ปี สองพันยี่สิบสอง เลย สภาพสวยนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำเผื่อใครหาอยู่นะคะก็จับจองคันนี้กันได้เลย คุณพี่จ๋าราคาดีมากๆนะคะหรือจะเป็นตัว สองจุดสี่ ไหมคันนี้ สองจุดสี่ ขับสองนะคะปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โห สวยงาม หมื่นห้าพัน เท่านั้นเองฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นห้าพัน นี่ สองจุดสี่ Sigma โฟร์ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะฟรีดาวน์ได้เหมือนกันผ่อน หมื่นห้าพัน เหมือนกันค่ะคันนี้นะคะสีเทาดำเป็นตัวหายากนะคันนี้ สองจุดสี่ Sigma โฟร์ นะของเรานะคะตั้งอยู่ที่มีนบุรีกรุงเทพนะคะเผื่อใครอยากได้รถยนต์ก็มาลองดูรถตัวจริงมาลองขับกันได้เลยที่มีนบุรีกรุงเทพหรือคันนี้เป็นอ่า MU-X สามจุดศูนย์ Navi รถปลดระวางหน่วยงานนะคะเรามีรถรถสภาพอย่างเงี้ย สี่สิบห้าสิบ คันนะคะเราซื้อเข้ามาเนี่ยห้าสิบคันได้เลยแต่ตอนนี้ขายออกไปค่อนข้างเยอะแล้วค่ะนะคะดีออนิกก็มีนะนี่สวยๆเหมือนกัน ใครสนใจอะไรยังไงก็ติดต่อสอบถามเอมมี่ได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก ค่ะเราไม่ได้มีแค่รถครอบครัวนะคะเรามีรถเก๋งรถกระบะรถแคมรี่เนี่ยมากมายเลยคุณพี่จ๋ามาลองชมรถตัวจริงมาลองขับกันได้เลยที่มินบุรีค่ะนะคะสนใจอะไรยังไงเพิ่มเติมก็ add ไลน์กันมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก ค่ะพี่เบอร์เอมมี่ add ไลน์ได้เลยนะคะก็ก่อนจากกันวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้ามาอัปเดตรถให้ชมอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ